สุเชาปล่อยให้โจนาธานเฮสโจนาธานเฮสยังไม่ยิงแล้วเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ
แล้วในฤดูกาลนี้ครับดูครับ ดึงหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็กดด้วยขวานะครับ หลอกทางด้านพงศิลป์ครับดูครับแล้วก็ ยิงด้วยขวาครับโอ้โหหมดสิทธิ์รับเลยครับ ทางด้านสุภวัฒน์ศรีโนไทยครับ
คือมุมนี่มีอยู่แค่นั้นจริงๆครับ
ศิลาครับเล่นใกล้ๆเพื่อนคืนให้ศิลาศิลาจะยิงหรือเปล่าแล้วยิงเลยลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้สุดสวยเลยครับศิลาศรีกันตังครับตีเสมอให้สุโขทัยได้แล้วครับเป็น1-1ในนาทีที่60ครับ
นี่ครับถึงกรอบเขตโทษแล้วปั่นยิงด้วยขวานะครับลูกนี้โอ้โหเสียบสามเหลี่ยมขวามือนะครับ ผู้รักษาประตู พุ่งไปสุดปลายมือแล้วไม่ทันยิงครับเสียบใต้คานเข้าไปเลยครับ นี้จังหวะลูกสูตรเล่นสั้นทางฝั่งซ้ายนะครับ
นอกสนามลุยต่อครับลำพูนวอริเออร์ส
มาใหม่แล้วยิงเลยครับธงชัยโอ้
ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับก็เคาะกันอยู่แล้วนี่ครับ ธงชัยโพรางให้มองลวินแล้วก็ตามมาเล่นเนี่ยครับสัมผัสที่2ของเจ้าตัวแล้วโอ้โหยิง ลูกพุ่งทะลุฟ้าเลยครับลูกนี้ ดูครับเข้าสามเหลี่ยมหมดสิทธิ์จริงๆครับ
ความพิชาเพื่อนเติมจ่ายจะให้กับพิทักษ์ชัย ตบเข้ามาแล้วก็เปาโรคอลาโดยิงพุ่งตะข่าย
ประตูที่ 10 นะครับของเจ้าตัวครับ ในฤดูกาลนี้ นี่ครับบอลโดดีดนิดเดียวครับแล้วครับกดด้วยขวาเลยครับ สวยงามครับลูกนี้ จอมแอสซิสต์ครับกับดาวซันโวนะครับประสานงานกัน นี่ครับบอลโดจอมแอสซิสต์ครับเป็นแอสซิสต์ที่ 8 นะ
ทะลุช่องมาเอาแล้วครับ มีพื้นที่มีเวลายิงโอ้โห คมจัดเลยครับลูกนี้สรายุทธครับ2-3ไล่มาแล้วครับทีมเยือน โอ้ดูลูกนี้ครับ จังหวะที่จับบอลด้วยขวาแล้วโอ้โห18 หลาพอดีครับ บริเวณ ตรงเส้นเนี่ยครับเส้น 18 หลาเป๊ะเลยครับแล้วยิงชนเสาด้านในเข้าไปครับสุเมธี พุ่งแล้วครับแต่